สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเกดกับเซริม เรากำลั
สวัสดีครับ
งจะไปโรงพยาบาลกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ ก็ตื่นเต้นมากทุกคนวันนี้นะคะ หมอนัดอุลตราซาวด์เพื่อที่จะดูเพศของน้องนะคะ คือแบบเกดตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย เมื่อเช้าก็ตื่นตั้งแต่เช้ามากนะคะ <laughs> คือตอนนี้เราเพิ่งออกจากบ้านกันมาสักพักแล้ว เกดคงไม่ได้ถ่ายในโรงพยาบาลอะไรมากมาย เพราะว่า เราในโรงพยาบาลตอนนี้มันก็มีโรคระบาดใช่ไหมคะ เราก็เข้าไปแล้วคือเรานัดคิวหมอไว้ บ่ายโมงสิบห้า เราไปถึงตรงเวลาเราก็จะเข้าห้องตรวจเลย เราไม่ได้แบบไปรอคิวหรือว่าไปแบบว่าต้องไปลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะแบบคนไม่ได้พลุกพล่าน ก็คือเราก็ป้องกันความเสี่ยงในการแบบว่า ติดโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือตรวจหาหมอเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเลยอะไรอย่างนี้ ก็ <laughs> ทุกคนเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ ช่วยเกดลุ้นด้วยว่าวันนี้เกดจะได้เห็นหรือเปล่าว่าลูกของเกดเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย How do you feel? Are you excited?
I'm so excited.
<laughs> ตื่นเต้นกันมาก
I cannot explain.
<laughs> อธิบายไม่ได้เลยว่าความรู้สึกเป็นยังไง คือมันบอกไม่ถูกเลยทุกคน คือแบบวันนี้คือ เราจะเห็นทุกอย่างของลูกที่แบบเห็นนิ้วมือชัด นิ้วเท้า คือเห็นทุกอย่างที่เป็นคนแบบปกติเหมือนคนน่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราไปเนี่ย ก็เห็นแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้ชัดมาก ก็คือแบบเป็นรูปเป็นร่างคน แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ได้ชัดเจนมากขนาดที่แบบว่าเหมือนวันนี้นะคะ แต่วันนี้ก็คือแบบเราจะเห็นทุกอย่าง เราจะ เห็นแบบเป็นเบบีตัวเล็กๆอะไรอยู่ในท้องเกดอะทุกคน โอ๊ยอธิบายไม่ถูก <laughs> ความรู้สึกแบบ บอกไม่ถูกจริงๆ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าผลจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคน คือเรารู้แล้วแหละว่าเป็นเพศอะไรนะคะ แต่ว่าเกดจะยังไม่บอกทุกคน เกดจะให้ทุกคนรู้พร้อมแม่สลิมเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปบ้านแม่นะคะ จริงๆอ่ะแม่ก็ไม่อยากให้ไป แต่ว่าเราก็อยากไปบอกด้วยตัวเองอ่ะ เราไม่อยากแบบจะโทรไปบอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากไปแล้วก็ให้ทุกคนดู รีแอคชั่นของแม่นะคะ ว่าแม่จะรู้สึกยังไงเมื่อได้รู้ว่าหลานเนี่ยเป็นเพศอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเกดจะแวะซื้อ ชุดเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยเอาไปให้แม่เปิดดูนะคะ ให้แม่ลุ้นเอาเอง <laughs> ก็ที่โรงพยาบาลนะคะ เราไปถึงเราก็ตรวจปั๊บประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็คุยกับหมอนู่นนี่นั่น คือเกดก็บอกหมอว่าเกดมีอาการที่ปวดหลังปวดขามาก หมอก็ให้งดโซเดียม <laughs> ให้งดอะไรที่แบบว่ามันเป็นโซเดียมอะไรเงี้ยนะคะ ก็พวก เกลือซอสต่างๆอะไรเงี้ยก็ให้งดหรือว่าให้แบบกินน้อยมากๆนะคะ ก็ต้องกินแบบจืดๆอะไรเงี้ย ก็ หวังว่าจะทำได้นะคะ <laughs> ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องทนปวดต่อไป ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่นะคะ นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้เราก็แวะร้านเด็กอ่อนนะคะ แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ก็ห่อมาแบบนี้นะคะ ข้างใน ก็เดี๋ยวจะให้แม่เปิดดูว่าเป็นเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายนะคะ <laughs> เกดตื่นเต้นมากอยากเห็นหน้าแม่มากนะคะ ว่าแม่จะเป็นยังไง <laughs> เกดก็ซื้อเป็นเสื้อผ้านะคะ ทุกคน1ชุดนะคะ แล้วก็เป็นที่ดูด <laughs> จุ๊บๆนะคะ1อัน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่เปิดดูนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรสีฟ้าหรือว่าสีชมพู <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างล่างบ้านแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันไปค่ะ ไม่มีใครอยู่บ้านหรอ เราไม่ได้โทรบอกก่อนนะคะ ว่าเราจะมาไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่า แต่ว่าเราบอกเมื่อวานแล้วแหละ ไปละ
Nasıl
Ne?
Sana diyor. Oo sen ya. Hasan bakarsın ya.
Benim saçım başım toplu. Aa.
Ya.
<laughs>
Aa.
Çok güzel.
Aa.
Erkek.
Çok güzel. Neresi vardı? Hasan gelsin.
İyi, güzel.
İyi. İyi.
Hayırlı olsun. Allah sağlıklı sıhhatli büyütmek nasip etsin.
Sen diyor.
Analı babalı.
Teşekkürler.
Niye? Bence
Emzir. Kim emecek onu?
Bu.
<laughs>
Bana.
Senin mi bu?
Sen bana alacaksın
Bu kimin?
Bunu.
ตอนนี้นะคะเกดก็กลับมาบ้านแล้วค่ะทุกคน ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าเกดได้ลูกชาย <laughs> เป็นตามที่เกดแบบว่ารู้สึกเลยเกดแบบว่ามีเซนส์เหมือนมีเซนส์อะเหมือนมีความรู้สึกว่าตัวเองจะได้ลูกชายนะคะแล้วก็ได้ลูกชายจริงๆด้วยเอ้ยสมใจนะคะเพราะว่าในจริงๆอะความรู้สึกเกดนะเกดไม่มีพี่ชายนะคะเกดก็อยากให้ลูกคนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายเขาจะได้เป็นพี่ชายที่ดูแลน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ คิดว่า คนต่อไปเนี่ยสลิมก็บอกว่าขอเป็นผู้หญิงนะต่อเลยได้ไหม <laughs> อะไรอย่างงี้อย่าพักใจเย็นก่อนยังไม่คลอดเลยพี่แม่ก็อาจจะผิดหวังนิดนึงแหละแต่ว่าเขาก็ happy นะคะเขาก็ดีใจเพราะว่า เขาก็อยากได้หลานมานานมากนะคะเพราะว่าเขาก็แบบว่าเที่ยวไลฟ์เที่ยวคือเกตแบบเมื่อไหร่จะท้องเมื่อไหร่จะท้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจแหละแต่เขาก็แบบผิดหวังเพราะลึกๆแล้วอะเขาก็อยากได้หลานสาวนะคะแต่ว่าพ่อเนี่ยเขาก็เดาตั้งแต่แรกแล้วว่าผู้ชายนะคะพ่อเขาก็ happy ยิ้มแป้นเลยนะคะเขาก็อยากได้ผู้ชายด้วยอะไรอย่างนี้เพราะเขาก็คิดว่าแบบว่าจะได้แบบมีคนสืบทอดนามสกุลเพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องไปใช้นามสกุลสามีอะไรอย่างนี้นะคะ ว่าไงคะคุณ
อะไรครับ
<laughs> ฮะ Are you happy?
Yes, I am happy.
Bye bye <laughs> baby boy <laughs> คุณพ่อถามคุณหมอสลิมนะคะถามหมอย้ำแล้วย้ำอีกผู้ชายเหรอผู้ชายเหรอ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาจากบ้านแม่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ บอกแม่เกดเลยเดี๋ยวเราก็จะโทรไปบอกแม่เกดนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปโทรหาแม่เกดกันค่ะทุกคนไปดูว่าแม่เกดจะรู้สึกยังไงแต่แม่เกดเนี่ยบอกเลยว่าผู้ชาย 100% นะคะ บอกตั้งแต่ที่ท้องที่แบบว่าเขารู้ว่าเกดท้องเขาก็บอกผู้ชายแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะก็โอเคเดี๋ยวเราไปโทรหาแม่กันค่ะ
ค่ะ ครับ
กำลังโทรหาแม่นะคะฮัลโหล ยูไอวีคิดว่าผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงแย่งกันของบอกแล้วพนันกัน
พนันกันเหรอเขาพนันกันกี่บาทนะ
ผู้ชาย
ลอยนะ
100เหรอน้องจะจ่ายพี่เกด100เหรอ
ฮ่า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  ไม่ได้ค่ะ
คุณได้หลานชาย
บอกแล้วเห็นไหม
<laughs> I wish this girl
อืม
แม่ก็บอกแล้วว่าจะได้ผู้ชาย
เออ
หายมาแล้วหายมาแล้วคือว่าเอกซีรีส์เกาหลีเยอะไปเกต
มันบอกว่าแม่ออก อ๋อเหรอให้รอมันไปเอกซีรีส์เกาหลีเลยเหรอแล้วถ้าเกิดมันมารออ่ะ
มันต้องรอไง
เวลาก็เวลากาศเฉยๆไง
มันต้องรอ
และพี่จะอิจฉาความหล่อของหลานชายใครดูเด้อ
กับลูกอ่ะพากัน <laughs> ลูกอ่ะพากันตั้งซื้อผู้หญิงไว้สลิมตั้งแต่ซื้อผู้หญิงไว้ตั้งหลายซื้อ3-4ซื้อพุ่นน่ะบ่ได้เป็นผู้ชายบ่ทันได้มีซื้อเลยบ่รู้ว่าสิตั้งซื้อหยัง
อิจฉาหรอก
พ่อแม่บอกแล้วว่าจะเป็นผู้ชาย
ไอ้วิละไอ้วิจะจ่ายตอนใดอ่ะ 100อ่ะ
อุ้ยนางด้วย
เจ้าต้นไปเก็บมา
โอ้โห
พี่ต้องใจแม่ก็ใจพี่เกดพี่ต้องใจแม่
ลูกของใจพี่เกดลูกพนันกับพี่เกดลูกพนันกับแม่แม่ไม่ได้
<laughs> เอาไปออกกำลังกายซะค่ะนะโทรมาบอกซื้อๆว่าได้หลานชาย
บ๊ายบาย
ผู้ชาย
<laughs> บ๊ายบาย
แม่ซื้อไว้พอเด้อ
จ้า โอเคเดี๋ยวได้ซื้อเดี๋ยวจะโทรไปบอก บ๊ายบาย เราก็ได้บอกทุกคนเรียบร้อยแล้วทั้งสองครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนด้วยว่าลูกเกดนะคะ เราได้ลูกชายนะคะ ทุกคนก็จะมีหลานชายเป็นลูกครึ่งไทยตุรกีนะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูฝากติดตาม น้องด้วยนะคะ ยังไม่มีชื่อนะ <laughs> ยังไม่มีชื่อเพราะว่าสลิมอ่ะนางก็แบบค่อนข้างมั่นใจว่านางจะได้ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วนางก็ตั้งชื่อผู้หญิงไว้ประมาณ 3-4 ชื่อเยอะมาก แต่ว่าไม่มีชื่อผู้ชายเลย ตอนนี้เราก็เลยยังไม่ได้แบบมีชื่อนะคะ ก็คงแบบสักพักแหละคิดกันไปเรื่อยๆ ตรงแบบกว่าจะใกล้คลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะแบบสรุปว่าจะเอาชื่อไหนกันดีนะคะ ซึ่งทั้งสองครอบครัวก็แฮปปี้มากนะคะ จะมีหลานคนแรก ก็คือบ้านเกดเนี่ยก็ยังไม่มีหลานมา ก็คือลูกของเกดก็คือจะเป็นหลานคนแรกของแม่นะคะ ครอบครัวสลิมเนี่ยก็คือหลานคนแรก เพราะว่าพี่ชายเนี่ยแต่งงานไม่ได้ สลิมก็คือเหมือนเป็นลูกชายคนโตที่แต่งงานคนแรกนะคะ ก็จะมีหลานคนแรกในครอบครัวอะไรอย่างนี้ ทุกคนก็แฮปปี้นะคะ แม้ว่า แม่ของสลิมอาจจะผิดหวังนิดหน่อย แต่คือเขาก็มีความสุขนะ เขาก็ รอมาตั้งนานแล้วแบบว่า 2-3 ปีแล้วว่าแบบเมื่อไหร่เกดจะมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมีหลานไปเล่น เพราะว่าถ้าเกิดว่าคือเขาอยู่กัน2คน คนแก่2คนนะคะ แล้วก็พี่ชายเนี่ย ก็โตแล้วแหละ <laughs> เขาก็แบบเล่นหยอกไม่ได้เหมือนเด็กใช่ไหม แบบถ้าเกิดว่ามีเด็กไปอยู่ในบ้านด้วย มันก็คงจะคึกคืน มันก็คงจะแบบมีชีวิตชีวา มีสีสันขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็แค่มาเฉลยให้ทุกคนทราบเท่านั้นนะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอของเรานะคะ คลิปต่อไปเนี่ยอยากให้เกดทำวิดีโออะไร หรือทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรา3คนขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย